เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
แสดงว่ายามคืนเพิ่นจั่งสิขึ้นมานี่เดะนี่เนาะ
แม่น
ยามเว็นเพิ่นสิลงไปเฮ็ดเวียก ยามนอนเพิ่นสิขึ้นมา
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ส่องต่อจากนี้ก็ได้ตัวนี้แม่
มันบ่ลม ลมทางเร็วอยู่
เป็นแต่เป็นเลข6จ้ะ
จังบ้านนะ คืออยู่ดีเนาะ เลข6อีหลีนั่นแหล้ว เลข6ให้เลข5
เลข6หางงอไหม หางบ่ตรงหางงอ อย่าบอกเด้อข้างล่างเป็นเลข8
อีกซะเด้อบ่แม่
อย่าบอกเด้อข้างล่างเป็นเลข8 768ซะเลยโอ้ย ดูว่าจืด เพราะว่าผมไปซื้อ68ไว้แล้วไหม
คิวๆเด้อ
รุ่นไปน้ำกันนะครับ เลข4 น่าจะเป็นเลข4เห็นหัวขึ้นมาหน่อยๆที่จังสิเป็นเลข4นี่แหละ
ลงเลย
ที่เป็น4นี่เป็น1
บ่ทันได้นั่น
หลังจากไปกราบพระอาจารย์และแอดมินกับคุณยายกับพากัน มาขอโชคลาภนะครับ อยู่ที่ ตำหนักองค์ปู่กุฏองค์ปู่
บ่ทันได้ไหม้
วัดป่าคลองธรรมนะครับ มือผู้นิ่ง มือก็สั่นดิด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  เลข4
คือบ่แกล้ง
ไหม้บ่ทัน
ท่าน
เลขสี่
ได้เบิด
ได้เบิด
ไม่เบิดแล้วแกล้งแล้วนะ
ยัง
เหลืออยู่เหลือจุดดำๆ
เดี๋ยวจุด นี่แหละ 764 467อัน467กับตัวเก่าเนาะ
764 แม่น
67
ของตัวเก่า
กันลงมาทางล่างก็ 64ของงวดก่อนพุ่น
แม่น ของงวดก่อนพุ่น นับขึ้นไปก็467อีก
ของงวดมังหัน
764อีก กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ
เอา
บ้านนี้
ได้การแล้วสุขโศกกันมานครับ
ได้การแล้ว แต่ว่าบ่มีมันก็ได้
764นะครับ764 อ้าวบัดที่นี่ ขออนุญาตลากลับเด้อปู่เด้อ764นะครับ ปู่เพิ่นให้764นะครับ สาธุเด้อลูกหลานขออนุญาตบัตรคำขอลากลับเด้อปู่บัดที่นี่เด้อ ก็ให้ตัวเลขโชคลาภที่ลูกหลานเห็นนี้เป็นตัวเลขโชคลาภในวันที่1กันยายน 2567เด้อปู่เด้อ มันบ่เป็นเลขบนก็เป็นเลขล่างเด้อสาธุสาธุสาธุ
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ